มาแล้วค่ะ Tree Story
ใช่ come back นะ
ใช่แล้วหลังจากอะไรห่างหายกันไปประมาณ โอ้
หลังจากห่างหายจนไปลืมลืม user เข้าช่องแล้วมึงเอาจริง
ใช่แล้วก็คือแบบว่าแบบญาติโยมที่บ้านญาติโยมว่ะ
เออ ขอสอ
พอ พอสอ
เพื่อนสาว
พอสอได้แบบว่าทำบุญโลงศพจนต้องเก็บลงไว้แบบ
เออ ใช่
นึกนึกว่าตายไปแล้ว
ตาตายไปแล้วนึกว่าแบบทำบุญให้ตัวเอง
ยังอยู่นะจ๊ะเราก็กลับมาพบกับ T Story เช่นเคยเราสามคน
ใช่ วันนี้
เออ วันนี้เราจะไปทำอะไรยังไงกันไหนเล่าเซใครก็ได้ใช่
วันนี้เลย วันนี้เลย มาชิมอาหารกันต่อสไตล์เรา
เออ
ใช่
แต่ว่าอาหารร้านเนี้ยมันเป็นแนวจะบอกว่ายังไงดีนะ
สไตล์เรา ติ่มซำถ้าหน้าแบบกูต้องติ่มซำแน่ๆนอนกูบอกเลย
ใช่ ไม่สิมันเป็นอาหารแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่มันเป็นเครื่องเทศเครื่องแกงอ่ะใครอธิบายได้บ้างอ่ะ
อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน กินเป็นอย่างเดียวแต่แค่รู้ว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรอะแบบแนวแนวฮาลาลน่ะ
อร่อย
อย่างนั้นน่ะ
เออเออ
เ
เอ
เออเออ
อ
ออใช่ซึ่งแบบว่าร้านเนี้ยเราทำ
เออ
research มานะจ๊ะเพราะเราเคยมากินกับเพื่อนรอบ
ดีใช้คำว่า
ใช
นึง
research เลย
่
เออว่าช่วงที่แบบยังไม่เป็นโควิดเนี่ยคือ
ใช่
Grab มาต่อคิวกันเยอะมาก
อ่า
มาต่อคิวร้านข้างๆกันไม่ได้ร้านนี้ ไม่ไม่ มันมีชื่อร้านว่าอะไรนะทุกคนไหนพูดเส
KARIM
โรต
การิ
มาตบะ
ีมัตตบะ
ม KARIM ROTI MATABA เออร้านเนี้ยเขาก็จะเด็ดดวงในเรื่องของการทำแป้งโรตีต่างๆนานีใช่ปะ
เออใช่ใช่
ไม่คือมันมีหลายเมนูเว้ยตั้งแต่แกงกะหรี่โรตีมัตตบะเออ
เออ เออ เออ
อ่า
เออ มันก็ได้หมดทั้งสามสี่รายการ แต่ว่ายังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปลองชิมแล้วก็แคปภาพทำวิดีโอมาให้ทุกคนดูนะ แล้วก็
ใช่
ไปกันเลยดีกว่าไหม
อย่าลืมไปกินตามนะบอกเลย
อร่อยม
อ๋อ
เออ มาตั้งแต่เจ็ดโมงนะคิวยาวมาก
าก
อืม
นี่เราลืมบอกไปว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกัน นี่
ถนนพระอาทิตย์
เราประทับใจมากเพื่อนนี่เราอยู่นี่
อ๋อ
เรามาซื้อทำผมที่ร้านอะไรอเมซอน
อเมซาลอน
ไม่ใช่อเมซอนซึ่งอเมซอนสาขาเนี้ย เราต้องบอกว่าเขาจะมีพนักงานที่เหมือนแบบผู้พิการทางหูใช่ไหม
ใช่ ผู้บกพร่องทางการได้ยิน
ผู้บกพร่องทางการได้ยินถูกต้องอ่ะต้องบอกว่าแบบนี้
ใช่
แล้วคือเหมือน เออมันก็เป็นเหมือนแบบความแบบประทับใจเล็กๆน้อยๆอะเนาะว่าแบบ เอออย่างน้อยแบบประเทศเราที่แบบ
เออ มีการส่งเสริม
เออมีการส่งเสริมแบบผู้บกพร่องต่างๆ นานา แล้วก็รู้สึกว่าปลื้มปริ่มยินดี
เออก็ไม่ต้องกินแล้วกาแฟอิ่มใจ
อิ่มอกอิ่มใจค่ะ
อิ่มใจเออ
เออ ยังไง
กับการที่เข้ามาซื้อกาแฟร้านนี้นะ
ใช่ อิ่มใจมากเดินเข้ามาถึงบอกเลยแหมคาปูชิโน่ตะโกนซะดังใช่
จริง น้ำแข็งหมด มาก็ใครผ่านมาแถวนี้ก็แวะมาใช้บริการได้นะ
ใช่
เนาะยังไงเดี๋ยวเราไปที่ร้านโรตีกันเลยดีกว่านะจ๊ะมาเปิดให้นั่งทาน พี่มิโนเราอยู่ไหน
อารมณ์ดีอาอารมณ์
อ๋ออารมณ์ดีหมายถึงตัวเองหรือว่าร้าน
อารมณ์ดี ร้านร้านอารมณ์ดีกูก็อารมณ์ดีมึงมีเรือให้ชมด้วย
หรอ
นู่นไง
โอ้ยมีเรือด้วย
เออ มาท่องเที่ยวต่างชาติด้วย
เนาะใช่
ก็จะมีเรือด้วยนะจ๊ะว่าไม่
ใช่ที่ไหน
พี่นุ่มมาเชื่อ เชื่อคนง่าย
จริง พี่นุ่มไม่เชื่อคนง่ายเวอร์ไหนดูซิเมนูอะไรของเธออ่ะ
เธอ คาโบนาร่าออนเซนจ้า
เออ
เออ ต้องลงไปแช่ปะ
ต้องลงไปแช่หนึ่งนะเอาดีๆเว้ย
เราจะมาชิมให้ดูอีกครั้ง
แล้วดนตรีคือดีอยู่นะ ว่าไม่
ใช่จริง ๆ เราควรจะไปนั่งริมน้ำนะ
จริง แต่นั่งในน้ำเลยก็ดีอยู่ เป็นไง
ไปนั่งอยู่ใต้ค่อย
อืม เธอ
ยังไง
white sauce คาโบนาร่าเขาแบบ ไม่ได้เหลวๆเยอะแยะนะ อืม
เออ
มันแบบข้นๆอ่ะ
หรอ
อืม เรือมาอีกแล้วอ่ะ
มาอีกแล้วเหรอ รู้ยังฉากหลังก็เป็นในเนี่ยโปสเตอร์นะแบบดึงเปลี่ยนเรื่อยๆนะจ๊ะ
เหยี่ยมเหยี่ยม
เออเป็นเหมือนแบบวิวอ่ะ ดึงเปลี่ยนไปเรื่อยๆอ่ะ กินคู่กับอะไรนะ
ชานม
อืม แต่ไม่มีไข่มุกเนาะ
ไม่ได้ ไม่ได้ชานมธรรมดา ชานมอารมณ์ดี
เอออุ้ยกินอะไรอ่ะ กินอะไรอ่ะ
นมปังกระเทียม
ไหน
ชีส
ลองสิกรอบไหม
อืมกรอบ
ฟันกรอบ
เมื่อกี้นี้หูแทบดับอะเสียงกรอบอะ
จริง
อืม
เอออร่อยว่ะ
นะ
ไปได้
ถ่ายให้เห็นพี่อามีนาด้วยจ้ะ
อืมพี่นุ่มบอกใช้ได้เหรอ
เอาคนร้อนร้อน
ใช่ไหม อันนี้มันแบบว่า
นี่ยังไม่ร้อน เหงื่อเหงื่อเต็มตัวหมดเลย
ไม่แดดมันไม่ค่อยมีแล้วตอนเนี้ย ดีมาก หอมกลิ่นกระเทียมไหม
หอม
นี่ขนาดนั่งตรงนี้ยังหอมเลยนะ
จริงเหรอหอมอะไร
ไม่กลิ่นน้ำหอมพี่นุ่มนี่ ไม่ใช่ หอมกลิ่นกระเทียมถูกแล้ว
มาเพิ่มความอ้วน
เนาะ.